เรื่องเื่งที่ส่องประเทืองอ <ๆ S 2> ู่ทั่วเมืองไทย <ๆ S 3> คือแม่พิมพันน้อยใหญ่โฮกรุงไทยในแดนแล้วอเหนื่อยยากอย,ย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครของมองครูนั้นยังลำทอง <ๆ S 1> <ๆ S 2> ในเกียดของตนเสมอมา กันดานในปาผมใครถึงจะใครก็เหมือนไกลดึงหุดไปให้ทันเวลากลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปาอาศัยลูงตาครอบตัวคอยทาไม่รู้ว่า เียนก็เปียนจะสายสวนได้เวลาเห็นสิตรอยู่รอบน,นาำต้องไปมาทำการสอน,นไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอยพักผโรงเรียนในังด่าด๊ ของครูใครใครก็รู้ว่าหนอยนักหนายังสู้ทนูกสาสั่งสอนสิทธิมาเป็นหลายปีนี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองใครหวังสิ่งเดียวคือขอให้ของไทยในคืน คมรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ปวงสีครูก็ภูมิใจที่สมความเนื่อยากตรากรรมมา